เพื่อรองรับอัตราการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นในไต้หวัน ทางศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาด ประกาศขยายเวลาการยกระดับมาตรการเป็นระดับที่ 3 ค่ะ โดยเว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้จัดทำแคมเปญการรณรงค์ป้องกันโรคระบาดแห่งชาติ ซึ่งมีหัวข้อเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเป็นช่องทางในการเริ่มต้นเรียนรู้ภาษาจีนขั้นพื้นฐานได้อีกด้วยนะคะ และซันนี่ได้รวบรวมคำศัพท์สำคัญพร้อมประโยคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ระบาด พร้อมกันนี้เพื่อนๆชาวไต้หวันยังสามารถเรียนรู้ภาษาไทยผ่านบทสนทนาในวิดีโอชุดนี้ได้อีกด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอการสอนภาษาตอนนี้ เราใช้วิดีโอของ CDC เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงวิธีการปฏิบัติหากมีผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันในบ้านของตนเองค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในทั่วโลกยังคงไม่คลี่คลาย ตามรายงานประมาณ 20% ของผู้ติดเชื้อจะมีอาการรุนแรงเกิดขึ้นหลังจากติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ โดยสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จะสามารถสร้างการป้องกันและลดโอกาสการติดเชื้อจากการเจ็บป่วยที่รุนแรงและการเสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันประเทศไต้หวันได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนแก่บุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรป้องกันโรคระบาดที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงที่สุดในลำดับต้นก่อนค่ะ ซึ่งการฉีดวัคซีนโควิด-19 จะช่วยเพิ่มการควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อคนส่วนใหญ่ในกลุ่มได้รับการฉีดวัคซีน จะช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด-19 ในอัตราที่สูงขึ้นค่ะ ทั้งนี้ขอให้ทุกคนใส่ใจและดูแลตัวเองตลอดเวลา ทั้งระหว่างการทำงาน การใช้ชีวิต และการพักผ่อนด้วยเช่นกันนะคะ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Taiwan Centers for Disease Control สุดท้ายนี้สิ่งที่เราทุกคนจำเป็นและยังคงต้องถือปฏิบัติกันอยู่ตลอดเวลาคือ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างทางสังคม ควรเดินทางออกนอกบ้านให้น้อยลง หรือเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น โดยหลีกเลี่ยงสถานที่หรือกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก ซันนี่ขอส่งกำลังใจและเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมกันอย่างจริงจังกับมาตรการป้องกันเพื่อพร้อมรับมือและสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ เก๋อหลี่ กักตัว เก๋อหลี่ กักตัว เก๋อหลี่ กักตัว ชิงเจิ้ง มีไข้อ่อน ชิงเจิ้ง มีไข้อ่อน ชิงเจิ้ง มีไข้อ่อน เว่ยยู่ ห้องน้ำ เว่ยยู่ ห้องน้ำ เว่ยยู่ ห้องน้ำ 空气流通 อากาศถ่ายเทสะดวก 空气流通 อากาศถ่ายเทสะดวก 空气流通 อากาศถ่ายเทสะดวก 如果是确诊个案的接触者，就需要配合居家隔离14天。หากคุณเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้ว คุณจำเป็นต้องแยกห้องและกักตัวอยู่บ้านเป็นเวลา 14 วัน 如果是确诊个案的接触者，就需要配合居家隔离14天。หากคุณเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้ว คุณจำเป็นต้องแยกห้องและกักตัวอยู่บ้านเป็นเวลา 14 วัน 如果是确诊个案的接触者，就需要配合居家隔离14天，随时保持室内的空气流通，才能避免细菌、病毒在空间中聚集。ในห้องควรให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกเพื่อป้องกันไม่ให้แบคทีเรียและไวรัสสะสมอยู่ในพื้นที่